สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพี่ตุ้มสมยงคาร์เซ็นเตอร์นะคะ จะมาชมรถกระบะรีโว Smart Cab คันนี้กันเลยนะคะ จะสวยแค่ไหนจะพามาชมกันเลยค่ะ คันนี้นะคะเป็นไฟหน้าเดิมโรงงานสวยๆขาวกริบเลยนะคะ สีขาวเดิมโรงงานเช่นกันนะคะ มาในส่วนกระจังหน้านะคะ เป็นสีดำตัดโครเมียมโลโก้โตโยต้าอยู่ครบนะคะสำหรับเจ้าคันนี้เดิมโรงงานกริบๆเลยนะคะ มาในส่วนด้านข้างของตัวรถจะสวยแค่ไหนเดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ ในส่วนด้านข้างของตัวรถนะคะ จะเป็นล้อแม็กเดิมโรงงานนะคะ ขนาดยางขอบ 16 นะคะ ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ จะเป็นไฟเลี้ยวที่หูกระจกทั้งสองข้างนะคะ โลโก้ไฮลักซ์ยังอยู่นะคะ และที่จับ เป็นโครเมียมนะคะ สวยเดิมโรงงานเลยนะคะ ส่วนด้านท้ายของตัวรถจะสวยแค่ไหนไปชมกันต่อค่ะ ในส่วนด้านท้ายของตัวรถนะคะ จะเป็นไฟท้ายเดิมโรงงานนะคะ มาพร้อมไฟเบรกด้านท้ายรถนะคะ โลโก้ไฮลักซ์รีโวตัว E โตโยต้าอยู่ครบนะคะ มาพร้อมกับกันชนท้ายนะคะ ที่สำคัญคันนี้เปลี่ยนแม็กไลเนอร์ให้ใหม่กริบเลยนะคะสำหรับเจ้าคันนี้ ภายในจะสวยแค่ไหนไปชมกันต่อเลยค่ะ ในส่วนภายในของตัวรถนะคะ จะเป็นกระจกข้างปรับไฟฟ้าและกระจกปรับไฟฟ้านะคะ พวงมาลัยของเขาจะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ สามารถควบคุมการทำงานด้วยพวงมาลัยเลยนะคะ และแอร์คันนี้เย็นฉ่ำแน่นอนนะคะ ส่วนเครื่องเสียงของเขานะคะ จะสามารถเล่นวิทยุ AUX USB ได้ครบเลยนะคะ และมีแอร์แบ็กคู่หน้าให้เลย เกียร์ของเขาจะเป็นระบบเกียร์ 6 สปีดนะคะ มีปุ่ม Eco Mode และปุ่ม Power Mode นะคะ ส่วนเบาะของเขาคันนี้จะเป็นเบาะหนังตัดด้ายแดงให้ด้วยนะคะ เรียกได้ว่ารักษาง่าย ไม่ต้องดูแลอะไรยากค่ะ ไม่ต้องกลัวเปื้อนเลยนะคะสำหรับเจ้าคันนี้ ส่วนห้องเครื่องจะสวยแค่ไหนไปชมกันต่อเลยค่ะ ในส่วนของห้องเครื่องคันนี้นะคะ จะเป็นเครื่องยนต์โตโยต้านะคะ ขนาดเครื่องยนต์ 2,400 ซีซีนะคะ มาพร้อมระบบเบรก ABS นะคะ และคานหน้าเดิมนะคะน็อตเดิมทุกจุดเลยนะคะ มีรอยมาร์กด้วยนะคะ คันนี้มีแผ่นเพจมอกอยู่ครบนะคะ สวยเดิมโรงงานนะคะ แผ่นกันความร้อนยังใหม่กริบเลยนะคะสำหรับเจ้าคันนี้ จะมาพามาเปิดตัวกับราคาเล้าๆเจ้าคันนี้กันเลยนะคะ ว่าจะราคาเล้าขนาดไหนไปชมกันเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเจ้ารีโว่คันนี้สวยกริบเดิมโรงงานทุกจุดเลยใช่ไหมคะ ใครที่กำลังมองหาอยู่แนะนำเลยนะคะ คันนี้นะคะเป็นเจ้า Toyota Hilux Revo นะคะ เครื่องยนต์ 2,400 ซีซีนะคะ ตัวรองท็อปเลยนะคะ หรือตัว E นั่นเองนะคะ ปี 2018 นะคะ ราคาเปิดตัวอยู่ที่ 359,000 บาท หรือผ่อนเพียง 6,200 บาทตลอดอายุสัญญานะคะ ฟรีค่าจัดค่าโอนพรบภาษี และบริการส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดไม่สะดวกเข้ามามีบริการไปทำสัญญาให้ถึงหน้าบ้านกันเลยนะคะ สนใจโทร 0812386699 วันนี้พี่ตุ้มลาค่ะ สวัสดีค่ะ